เตรียมตัวนะครับทบ1,100
ดำ
แดง
ดำ
แดง
เอากูออกไปจากตรงนี้
ทบ1,100แดง รอเล่นอยู่
เต็ม1,200,000
นี่พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บผมมี
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ คุณลืมคำถามครับผม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ก็ขับเบรกเอ๊ะนุ่นเขาล้มปุ๊บไอ้นี่ไม่ดูข้างหน้าจะไปชนเขาผมก็สัญชาตญาณคนเคยขับรถผมก็เหยียบเบรกช่วยเหยียบเบรกช่วยไอ้ยุบเบรกมันไม่หยุดอ่ะแล้วนี่จะชนอยู่แล้ว เกือบตายวันนั้นอ่ะ
แค่คิดก็ตลก
ไม่แล้วทำไมไม่พูดพร้อมกันอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพร้อมกันครับ
เดี๋ยวพร้อม
โอเค3 2 1สวัสดีครับพวกเรามาจากจงรัก
สวัสดีค่ะจงรัก The Musical ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ชื่อเดย์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
ครับพีครับรับบทเป็นตะวันครับผม
สวัสดีครับเต่าครับรับบทเป็นสมชายครับ
สวัสดีครับซันครับทำหน้าที่ไต่ป้าบครับไต่ป้าบครับ
ไต่เลยนะไต่ป้าบ
แค่คิดก็ตลก
ช่วง Q&A
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นคำถามเป็น Q&A ถามตอบเกี่ยวกับเรื่องหนังจงรักของเราในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบคำถามขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็ทุกคนช่วยกันตอบคำถามนะคะ
โอเคครับ
ยาก
ใครจับใครจับ
เชิญคุณก่อนเลยครับ
สุดารัตน์ใช่ไหม
คุณหญิงสุดารัตน์เอาก่อนเลยครับ
โอเคค่ะให้คะแนนแดดกาญจนบุรีค่ะคะแนน
ให้คะแนนแดดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะที่เราไปออกกองกันมา
ร้อนมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเริ่มที่ซันก่อน
อันนี้ใครตอบก่อนเอาซัน
เต็มเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่
เต็ม1,200,000
คำถามไปเต็มเท่าไหร่
เต็มนี่คือร้อนมากเลยไหมหรือว่า
น่าจะเป็นแบบคะแนน
อันนี้เป็นนึกถึงเรื่องบ้านนะ1,200,000อะ ราคาบ้าน1,200,000อะไรก็ไม่รู้
ไม่เอาแค่แบบเต็ม10พอแบบว่าถ้า9คือแบบร้อนมากอะไรเงี้ยใช่
โอเคก็10เต็ม10เลย
ให้เต็ม10เลย
เพราะว่าผมขับรถไป รถพัง แอร์พังเลย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
จริงอันนี้
แต่ผมเห็นที่คุณทำพังเพราะว่าคุณไป drift เล่นหรือเปล่าตรงเขื่อนนะครับ
มีแค่คุณนั่นแหละที่ได้นั่งคันนั้น
ไม่ คุณอะเหยียบคันเร่งอะ อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แอร์มันก็ใช้งานหนักไง
ไม่ได้เหยียบเยอะขนาดนั้นแต่ไม่รู้ทำไมเหยียบ
นั่นไงเห็นไหมครับ
นั่นแหละมันเสียเลยนะ
นี่พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บผมมี
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคุณลืมคำถามครับผม
อะไรมาเล่า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันนี้เรื่อง
เอาไว้ก่อนอ่าอ่า
นี้สำคัญ
อ่าแอร์รถสำคัญกว่าโอเคค่ะ
มันผมไม่รู้ว่าเป็นวันแรกหรือวันที่สอง
ค่ะ
ผมอ่ะจะกลับรีสอร์ทเขาเรียกว่าอะไรนะเขาที่พักจะกลับที่พัก
อืม
ผมก็นั่งรถสั้นไป
อืม
มันก็คุยเปิดเพลงเสียงดังปึ๊บปึ๊บข้างหลังก็มีนุ่นเป็นผู้ช่วยตากล้อง ก็ขับขับขับเบรกเอ๊ะนุ่นเขาล้มล้มปุ๊บไอ้นี่ไม่ดูข้างหน้าจะไปชนเขาผมก็สัญชาตญาณคนเคยขับรถผมก็เหยียบเบรกช่วยเหยียบเบรกช่วยไอ้ยุบเบรกมันไม่หยุดอ่ะแล้วนี่จะชนอยู่แล้ว เกือบตายวันนั้นอ่ะ
คุยเรื่องอะไรอยู่คุยเรื่องอยู่
เอาคำถามใหม่
เอาคำถามเดิมครับผมอ่ะ
เอาคำถามใหม่
แดดแดดแดด
อ๋อแดดร้อน
หนึ่งสองสามแดดกัน
แดด ร้อนแค่ไหน
ผมให้ 10 10นะเพราะว่าโอ้โหมัน42 องศาผมก็อยู่เขาชนไก่ นึกถึงเขาชนไก่เลย
มึงจะเล่าเรื่องก่อนชนไก่อีกป่ะ
โอ้ก็มีนะแต่ว่า
อย่าถามครับอย่าถามเอาข้ามข้ามอ่า
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
โอเคโอเคอ่ะมา
ก็สำหรับผมนะครับถ้าแดดนะครับก็ เอาเป็น9แล้วกันครับผมเพราะยังมีบางช่วง ที่ยังมีวันฝนตกซึ่งเป็นซีนของผมก็รู้สึกว่าล่มไปซีนหนึ่งก็เลยให้9ไปก่อนครับ
อ่า อ่าโอเคค่ะอันนี้ให้แค่8พอค่ะเพราะว่าไปออกกองทีหลังค่ะอ่า ต่อมาที่คำถามถัดไปเดี๋ยวให้พีค่ะอ่าพีกับ
โอเคครับ
แปลว่าร้อนจริง
หมายเลขที่ออก
โอ้
อันนี้รายการ on air ครึ่งชั่วโมงวะเนี่ย
คำถามคือ จงรัก The Musical ใช้ทั้งหมดกี่เพลงครับ
คุณต้องตอบได้
ใช่ครับ
เออเออใช่คุณต้องตอบได้
อ๋อผม เออผมทำ
แป๊บแป๊บมันอันนี้
ต้องโยนทิ้งด้วยต้องโยนทิ้ง
อ๋อ
อย่าไปสนใจ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้เพราะว่าผมเป็นคนทำเพลงประกอบ หนังเรื่องนี้ครับตอนแรก เพลงอ่ะผมว่ามันน่าจะมาสัก อ๋อโอเค
กล้องนี้กล้อง
เอ้าเราจะให้มองกล้องไหน
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อ๋อเพลงอ่ะมันตอนแรกมันมีแค่ประมาณ4-5เพลง
อืม
พอซีนมันมากขึ้น
อืม
เพลงมันก็ต้องเพิ่มขึ้น
อืม
ตอนแรกมันจะจบที่10เพลงก็เท่ากับ1อัลบั้มแต่เหมือนมีใครสักคนหนึ่ง
รู้จักรู้จัก
ผมทุกคนน่าจะรู้จักอ่ะเขาจะผมยาวๆหน่อยนะ
ป๋าไหนป๋านัด
ใครวะ
ไหนวะ
นัดอะไรเนี่ย
นัดอะไรนะ
ณัฐภูมิเอ๊ะใช่ป่าวะ
ไม่
ป๋าณัฐภูมินั่นแหละ
นั่นแหละเขาจะผมเวลาผมทำเพลงเขาจะบอกว่าผมไม่ซื้อนะ ผมไม่ซื้อหรอกแต่เขาก็สั่งผมทำอ่ะ20เพลงแล้ว2อัลบั้มแล้วอ่ะ
20 ปีเขาให้เงินสักบาทไหม
อย่าไปพูดถึงมันเลย
ครับผมขอสรุปคำถามอีกทีครับสรุปกี่เพลงครับผม
ค่ะอ่า ว่า มีแล้วว่ากี่
20เพลง
อ๋อ20เพลงครับผมอ่า
เนี่ย พอได้พูดก็พูดไปเยอะอ่ะพูดเรื่อยอ่ะ
ครับ
เชื่อ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปให้
ผมเลย
คุณเต่าครับ
ค่ะ
ได้อะไรบ้างจากการออกกองจงรัก The Musical ครั้งนี้ครับ ใครตอบก่อนดี
ก็จริงๆน่าจะได้หลายอย่างมากก็คืออันดับแรกเหมือนเราได้คุยกับเพื่อนมากขึ้นนะคะแบบว่าคือจริงๆในสาขาเราปกติก็ไม่ได้ทำงานไม่รู้จักกับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้พอมาออกกองรวมใหญ่ขนาดนี้ก็เลยทำให้ได้เจอกับทุกคนมากขึ้นอะไรอย่างนี้ได้พูดคุยแล้วก็ได้รู้จักการวางแผน ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำเลยค่ะได้ประสบการณ์เยอะเลยค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับ อย่างแรกเลยคือได้แน่นอนคือมิตรภาพระหว่างเพื่อนครับผม แล้วก็ ถ้าจะเอาตลกก็คือได้ความเหนื่อยเหนื่อยชิบ สุดๆ ใช่ครับผม เชื่อว่าทุกคนเหนื่อยมากกับหนังเรื่องนี้ครับผม แล้วก็ สำหรับตัวผมได้เป็นนักแสดงก็ได้ ทักษะใหม่ที่แบบว่าต้องอิน character หรือว่าอินบทหรือว่าการจะต้องประสานงานแต่ละตำแหน่งกับเพื่อนครับผม ก็ประมาณ
เออผมลอกคำตอบเพื่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
มิตรภาพ
จ้ะ เออเนี่ยเดี๋ยวพูดไปมันก็ยาวอีก
พูดได้พูดไปได้
เออเอาเป็นว่า โชว์ฟิล์มอะครับมันมีทั้งหมด50
อ่า
กว่าๆข้างหลังเขาบอก50กว่าๆนะครับก็ผมรู้จักไม่ครบหรอกพอมันได้ทำอันเนี้ยมันก็จะได้รู้จักมากขึ้นฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ได้รู้จักชื่อมากขึ้นได้ทำงานร่วมกันมากขึ้น นั่นแหละผมก็ลอกคำตอบจากเขานั่นแหละ
ผมรู้คุณได้อะไรได้เยอะกว่ามิตรภาพแน่นอน
ได้อะไร ได้อะไร
ได้เพลง
อ๋อใช่ใช่ได้เพลง
เอาไปปล่อยเลยเอาไปปล่อย
น่ะพอมาพูดถึงเรื่องเพลงอายาอีกแล้ว ตอนแรกผมอยากจะกลับมาทำเพลงมากเลยผมไม่คิดว่าผมจะได้ทำเพลง แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทำเยอะขนาดเนี้ย ผมรู้สึกว่า อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่อยากทำเพลงแล้วครับ มันเหนื่อยมากเลยอะ
พอไหมครับสำหรับเพลง
โอเค พอเถอะครับอาจารย์
อยากเอาเพลงที่ 21 ใส่เข้าไปไหมครับ
เอาผมว่ามันมีแล้วครับวันนี้แหละผมต้อง
มันมีแน่นอน
<laughs>
ผมจะทำวันนี้แหละครับ
อ๋อ
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับประมาณนี้ฮะ
น่าจะเต็ม3อัลบั้มพอดี
อืม ก็ดีเลย
เกือบ
เออก็พอดีเลย
จะแตะแล้วจะแตะแล้ว
ทำสนุกเลย
แต่ไม่สนุกเท่าไหร่
<laughs> โอเค
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับก็ รู้หน้าที่อะไรทุกอย่างเลยตอนนี้รู้ไปหมดเลย แล้วก็ได้ความสนุกได้เพื่อนๆมาเยอะมากเลยตอนนี้มีเพื่อนเยอะมากเลย
โอเคค่ะต่อไปคำถามถัดไปค่ะ
มึงไม่ใช่เหรอ
ขยับขยับ
เตรียมตัวนะครับทบพัดหนึ่ง
ดำ
แดง
ดำ
แดง
เอากูออกมาจากตรงนี้
ทบพัดหนึ่ง แดง <laughs> รอเล่นอยู่
เพลงไหนเต้นยากสุด ตอบเลย
หมดเลย
บูมแมลง
บูมแมลง
อ่า
ทำเพลงเองได้
<laughs> ทำเพลงเองลืม มันเยอะนะเห็นไหมมัน20 เพลงไง
ไหนขอ sample
เออต้องเอ้ยลุกหน่อยคุณ
sample
sample หน่อย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงมัน ยากยังไง
spoil spoil หน่อย
จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ท่านี้ผมเกลียดที่สุดในโลกเลย
อ่า อ่าผิว
โอ้โห วันนี้ขนาดเกลียดนะยังจำท่าได้แม่นเลย
นี่เกลียดอะไร
โอ้โห
เอวหวานใช่
มัน ท่ามันก็ดูอย่างนั้นแล้วนะทุกคนแต่ว่าผมต้องไปถ่ายที่ตลาด
อืมอืม
ตลาดก็เจียวเจ้า
อืม
แล้วก็พอตกเย็นเขาก็จะมีตลาดคนเดินแล้วเขาก็เดินไปเดินมาแล้วผมก็เต้นท่าเนี้ย แล้วทุกคนคิดว่าผมจะอายไหม
อ่าต่อมาที่
ก็สำหรับของผมนะครับ ถ้าเพลงเต้นก็จะมีเหลืออีกแค่เพลงเดียวก็คือ เพลงเชื่อฉันครับผมก็ สำหรับเพลงนี้ก็ สุดโหดเต้นเพลงนี้ได้ผมว่าจะไปเดบิวต์แล้วครับผมหลังจากนี้ ก็ โอ้โห เริ่มซ้อมมากับอีกนักแสดงท่านหนึ่งครับผมตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
นะ เขาไปไหน
อ๋อเขามีอีเวนต์พิเศษครับผม
อ๋อ
ก็ได้ซ้อมมากับเขาก็ เพลงนี้น่าจะโหดที่สุดในชีวิตผมที่ต้องเต้นทั้งเพลงครับผมแล้วก็ ที่แรกเขาจะมีแค่ท่อนในเพลง พอจบท่อนปุ๊บ
เอ๊ะทำไมคุณมองแล้วคุณดูแค้นๆอ่ะ
อ๋ออยู่กองเขาครับผมก็ จะมีท่อนโซโล่อีกแล้วก็จะ
อืม
ซีนนี้ถ่ายไปกี่รอบนะ
อ่ารวมแก้ไหม
รวมแก้ครับ
ประมาณสองค่ะ
สองรอบเอง
อืม ครับผม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใช่สอง
ใช่เหรอ
อืม
สองรอบ
ก็ครับผมน่าจะเป็นเพลงที่ยากที่สุดครับผม
เออคาด
ซีนแรกๆเลยอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่คำถามถัดไปดีกว่านะคะโอเค
เออข้ามไปก่อนเถอะ นานมาก
คืนสุดท้ายที่กาญจนบุรีคุณดื่มไปกี่ขวด อ่า รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้ดื่ม
อื
อืมเอา
มจำได้เหรอ
น้ำเปล่า
ใคร ลากคุณเข้าห้องนะครับผมอยากรู้คืนนั้น
จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้น่าจะหมายถึงน้ำเปล่าหรือเปล่าน่าจะประมาณ2 ขวดประมาณนี้ค่ะ
จำได้ว่าเหมือนเห็นใครลงไปเล่นน้ำตอน5 ทุ่มกว่าวะ
คุณกินไปกี่ขวดคะน้ำเปล่า
ผมไม่ได้กินครับผม
ไม่อยากกระเปล่า
คุณกินไปกี่ขวดครับว่า
กึ่นนะ
คุณกิน
อ่ะตอบก่อนครับกินไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณ2 ขวดเอ๊ะ สาม
เอ้ยวันนั้นคุณไลฟ์สดปะ
ไหนของ
แม่เหมือนผมเข้าซีนไปแป๊บหนึ่ง
อาจารย์จริง
เหมือนผมเข้าซีนไปแป๊บหนึ่งจะไปเข้าห้องน้ำแต่คุณลากผมอะ
อืม
บอกช่วยกินหน่อยโอ้โหหน้าคุณแดงเชียนะ
อืม ค่ะกินกี่ขวด
ถ้าถามจำนวนขวดก็ ผมย้ายไปทุกที่ครับ มันจะมี3กองใช่ไหมเขาจะให้
ใช่ใช่ใช่
เขาจะมีจุด AirDrop เอ้ยไม่ใช่ AirDrop เขาเรียกว่าอะไร
อืม
AirDrop ป่ะใน
อ่า
PUBG อ่ะ
ต้องเล่า
แอดดอปแอดดอปแอดดอ
อ่าถูกต้อง
ก่อนว่า กองเราแบ่งออกเป็นสามกอง
สามกอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าดังนั้นการดื่มก็เลยแยกออกเป็นแต่
สามกอง
ใช่ใช่
ตามแต่ละกองใช่อ่าดังนั้นคุณก็เลยไปครบทุกกอง
ใช่ครับผมเพราะผมเป็นนักแสดงครับผมเลยเดินหยิบทุกกองทุกกองทุกกองครับเลยนับจำนวนไม่ได้ครับสำหรับ
คุ้มเลย
คืนนั้นก็
อ่า
เต็มที่ครับผม
เออผมสั้นๆเลยครับผมแพ้ครับกินไม่ได้
แพ้อะไรครับ
ครับ ผมแพ้
ทีมงานกูต้องตอนแหละ
อ๋อน่ากินไปประมาณ3แก้วเองครับแล้วก็กลับไปนอนครับ
อืม อืม
เพราะว่าไม่สบายด้วยวันนั้น
อืมโอเคค่ะ
อ่อนว่ะเฮีย
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ
โอเคค่ะข้าม
ผมคลีน
คลีนค่ะอ้าว
สุด
โอเคครับ
ต่อไปคำถามต่อไปนะครับ
อืม
สำหรับคำถามนะครับคำพูดไหนที่ได้ยินบ่อยสุดในกองได้ยินจากใคร ยกตัวอย่างเหตุการณ์ของคำพูดนั้นให้ฟังหน่อย เริ่มจากใครดีเอ่ย
อ่าแล้วจะฝั่งนู้นบ้างอ่า
อ่ะจากฝั่งซ้ายบ้าง
อืมได้ก็ง่ายๆเนาะ record มีแค่นั้นแหละ record นี่คือ ได้ยินทุกครั้งอยู่แล้วผมเป็นคนพูดอยู่แล้ว
โอเค
กล้อง record sound อะไร
ชาวจักรจันทร์อะไรอ่ะ
สาวเย็นน้ำไง
ถ้าสำหรับผมก็ ขออีก take ขออีก take อันนี้คือจะได้ยินทุกกองเลยว่าขออีก take นะ
อืม แต่ไม่รู้เพราะอะไร
แต่ take ไหนไม่รู้ว่ากี่ take
อืม
อ่า
แต่ได้ยินประมาณสำหรับซีนหนึ่งเกือบ10 ครั้ง
อืม
ขออีก take ขออีก take
อืม
ครับผม
ไม่รู้ด้วยแก้อะไรใช่ไหม
ใช่
นักแสดงบ่นตลอดแก้อะไรวะแก้ที่กูเหรอ
อีกแก้หนึ่งคือแก้ผ้านะครับผม
อ๋ออันนี้เลยของผมอันนี้เลย เวลาเบรกแตกแล้วนะไวๆไวๆหน่อยเร็ว เร็วไวๆหน่อย ทุกคนก็เดินชะ เดินทอดน่องชะ ไวๆหน่อยนะเร็วๆนะเดินทอดน่องชะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อืม
จริงๆจำไม่ได้ว่าในกองได้ยินอะไรบ้างอะแต่รู้สึกว่าตัวเองน่าจะเป็นคนที่พูดมากกว่าว่าโอเคต้องเริ่มแล้วนะคะต้องเอาพร้อมแล้วนะคะสามสองหนึ่งอย่างนี้มากกว่าน่าจะเป็นคนพูดมากกว่า
เออไอเสียงเมื่อกี้แหละน่าจะเสียงนี้แหละ ใช่ใช่เสียงนี้แหละประมาณนี้แหละ
อ่าไป
ตาผมละ
ตามคุณเต๋าค่ะตามคุณเต๋า ดมด้วยเหรอคะ
มันจะมีกลิ่น ถ้าเลือกคนไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยจะดูกับใครเพราะอะไร
อืม พี่ตอบกันเลย
อืม
อื่นเตะขอเลย คุณดารัตครับ
น่าจะเลือกเพื่อนไปค่ะเพราะว่าก็มีเพื่อนที่ทำงานสายนี้ด้วยกันก็อยากให้เพื่อนมาช่วยดูแล้วก็วิจารณ์กันว่าเออหนังเราทำดีหรือยังอะไรอย่างนี้แบบเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมสำหรับผมก็ อยากชวนคนที่ อยู่รอบตัวของเราอยู่แล้วที่รู้จักเราว่า ปกติเขาก็จะเห็นเราแค่แบบว่าชีวิตประจำวันใช่ไหมอย่างเต๋าก็เป็นเพื่อนผมก็จะเห็นผมแค่เป็นแค่เพื่อนใช่ครับ แต่พอผมไปอยู่ในตำแหน่งนักแสดงปุ๊บผมอยากให้คนรอบตัวเห็นว่า ผมเป็นแบบไหนพออยู่ในกล้องครับผม
เออผมอยากพาเพื่อนที่อยู่ธัญบุรีมาดูครับชื่อบ้าจ่าง
อืม ลึกซึ้ง
ใช่แล้วก็เพราะว่า ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานแล้วด้วยก็อยากจะให้มาดูผลงานเพื่อนๆแล้วก็เป็นเพื่อนของพีด้วย จะได้มาดูด้วยกันแล้วก็ฟังเพลงที่เราอยากทำให้ทุกคนได้ฟัง อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
หลักการเฉยเลย
ซึ้ง ก็ของผมก็ เป็นพ่อกับแม่เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นผมทำงานตรงนี้เท่าไหร่ ก็อยากให้มาดูบ้าง ใช่
ผมสามารถตั้งคำถามเองได้ไหม
สำหรับงาน
ผมอยากฟังเพื่อนๆนะ
ว่าไงครับ
อ่า
แบบว่า
ค่ะ
ผมอยากรู้ว่า เพลงทั้งหมดในหนังเรื่องเนี้ยทุกคนชอบเพลงอะไรมากที่สุดแล้วก็ เพราะอะไร อะไรประมาณนี้ใครก็ได้ใครก่อนก็ได้อยากรู้เลย
อ่า
โอ๊ยโอ๊ย ชอบมาก ด้วยซีนด้วยอะไรด้วยบรรยากาศตอนนั้นคือถ้าเปิดเพลงโอ๊ยโอ๊ยนะ แล้ว ตะวันเป็นคนร้องแล้วโคตรได้เลย
โคตรหล่อ
เออโคตรหล่อแบบสปอตไลท์ลงเลย ยังไงก็นี่แหละพระเอก
อืม
เออมันสวยจริงตอนนั้น ใครถามก็บอกชอบซีนนี้แหละ เพลงนี้ด้วย
อ่ะ
อ่า
อ่ะคุณก่อนครับผม
อันนี้เหรอจริงๆชอบเพลงแสนรัก ใช่แต่รู้สึกว่าแบบว่านักร้องเพื่อนเราที่แบบทำเพลงด้วยกันอะแบบทุกคนเสียงมีแบบเอกลักษณ์มากแบบเออแบบดูฟังแล้วแบบว่าเออแบบมันเพราะอะมันอาจจะไม่ได้เพราะที่สุดแต่ว่ามันแบบมันดูความเป็นแบบว่า unique อะแบบเจ้าของเสียงอะไรเงี้ยแบบเออจริงๆแบบชอบทุกเพลง
ก็สำหรับผมนะครับชื่อเพลงอะไรนะของสาวสาว
เอาคุณครับ
รักคือฝันไป
แล้วคือมันไป
อ่ะรักคือฝันไปครับผมรู้สึกว่า เป็นเพลงที่เคยได้ยินคุ้นหูของทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ พอได้มาฟังในเสียงของเพื่อนแล้วก็พร้อมกับดนตรีที่ทำเข้าไปใหม่ผมรู้สึกว่า กลายเป็นว่าสามารถฟังได้ในยุคปัจจุบันได้อีก
อืม
และเสียง อยากให้คุณลองไปฟังในหนังของเราจริงๆครับ
อ่
น่ารักมาก
เป็นไงโปรโมทป่ะโปรโมท
รีวิว
าสุดยอด
ป่ะ
โปรโมทเฉย
น่ารักมากน่ารัก
โอเคประมาณนี้
ช่วงโปรโมตหนัง
ครับผมก็หนังเรื่องจงรัก The Musical ของเรานะครับจะลงในเพจ Nitedkaset และช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube เพจ ชื่อว่า Nitedkaset KMITL ครับ
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ ยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องจงรัก The Musical ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือฉายวันแรกวันที่ 2 พฤษภานี้ที่คณะไอทีนะคะ ที่หอประชุมใหญ่นะคะ ยังไงก็ขอเชิญทุกคนมาด้วยนะคะ
ให้คุณเต๋าพูดนะ
อ่า
เออก็ทุกคนฝากกันหมดแล้วก็ ฝากเพลงในนั้นด้วยนะครับฝากเพลงในนั้นจริงๆผมตั้งใจมากๆน่าจะ20เพลงนะถ้าผมจำไม่ผิดก็อยากให้เปิดใจ กับเพลงเก่าๆบ้าง80 90นะครับทุกคนน่าจะอินใจกินใจมากๆนะครับ เพลงบางเพลง เรื่องบางเรื่องมันอาจจะตรงกับความรู้สึกคุณในตอนนั้นนะครับ มันอาจทำให้คุณน้ำตาไหลได้ก็ฝากติดตาม จงรัก The Musical นะครับ
สุดยอดจริงๆครับ ก็สำหรับฝ่ายเพลงฝากเพลงไปแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าหนังของเราเป็นหนัง The Musical นะครับผม สำหรับตัวผมขอฝากเป็นตัวแทนจากนักแสดงครับผมว่า ทุกคนเต็มที่กับหนังเรื่องนี้จริงๆครับ ไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงครับ แต่ทีมงานทุกๆคน ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้มาออกที่นี่ด้วยครับ ผมก็ ทุกคนจริงจังกับหนังเรื่องนี้มากครับ แล้วก็เหนื่อยกับมันมา หลายเดือนมากครับ ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมรับชมผลงานเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอานะคะ3 2 1เอาหน้า3 2 1 1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีไม่ใช่เหรอ
สวัสดีด้วยเหรอมันไม่ใช่เล่นเลยเหรอ
เออมันเป็นเล่นเลยก็ได้ว่าแบบเออมาจาก ไอ้นี่มาจาก
ต้องสวัสดีรวมไหม
สวัสดี
สวัสดีรวมนะเริ่มรวม
2 1
เบาๆหน่อยครับ
ตกรถอย่างเดียวเลยอ่ะ พอดีจงรักผมตกรถ
สวัสดีค่ะ
ทีมโล
ค่ะพวกเราทีมจงอะอะไรนะ
จง รักเป็นงูเลย